ในบ้านเราเนี่ยมี pseudo scientist เยอะมากคนที่ทำตัวเป็นนักวิทยาศาสตร์แต่ไม่ใช่นักวิทยาศาสตร์เลยนะครับเคยได้ยินประโยคนี้ไหมครับมนุษย์เป็นสัตว์กินพืช มาก่อน และพวกเราก็เลยกินเนื้อมากขึ้นร่างกายพวกเรานั้นนะครับบอกว่ากายภาพของพวกเราเนี่ยนะครับไม่เหมือนกับสัตว์กินเนื้อเรามีฟันที่ทื่อเหมือนสัตว์กินพืชเราผลิตเอนไซม์ต่างๆได้ ฟังดูวิทยาศาสตร์ไหมครับ ถ้าอ่านเนื้อหาโดยละเอียดจะโผล่เป็นวิทยาศาสตร์มากมีการอ้างอิงหลายๆอย่างมากและมีคนพูดทำนองนี้เยอะมากโดยเฉพาะพวกที่กินเจ บรรดาชมรมกินเจทั้งหลายชมรมมังสวิรัติจะบอกว่าพวกเราเป็นสัตว์กินพืชที่ดันไปกินสัตว์ มันก็เลยไม่เหมาะกับร่างกายพวกเรากินเข้าไปแล้วไม่เหมาะร่างกายแต่นี้ก็จะบอกว่าไม่ดียังไงบ้าง แล้วก็มีการลากไปต่อเรื่องศาสนาต่ออีกว่าเนี่ยครับมันเป็นกิเลสอันยิ่งใหญ่ของมนุษย์ ที่เปลี่ยนตัวเองไปเป็นพวกกินสัตว์ กิเลสนี้ก็เลยทำให้โลกร้อน แล้วถ้าเราช่วยกันไม่กินพืชช่วยกันกินไม่กินสัตว์กลับไปกินมังสวิรัติโลกจะเย็นลงภาวะโลกร้อนจะหายไป อารมณ์แบบนี้เริ่มมาแล้วผมบอกว่ากระบวนการพวกนี้เป็น pseudoscience อย่างแรงมากมันไม่เกี่ยวข้องกันเลยนะครับ มนุษย์ ไม่ใช่สัตว์กินพืช มนุษย์ไม่ใช่สัตว์กินสัตว์มนุษย์เป็น omnivore เคยเรียนไหมฮะ สัตว์กินทั้งพืชและสัตว์ นะครับโดยธรรมชาติเราเป็นเช่นนี้ ผมบอกว่าพวกเราจริงๆแล้ววิวัฒนาการมาจากสายสัตว์กินสัตว์มาก่อนแล้วค่อยมากินพืชภายหลังจริงๆแล้วไม่ใช่สัตว์กินพืชแล้วมากินสัตว์ทีหลังนะครับถ้าเราย้อนกลับไปสมัยที่บรรพบุรุษของพวกเราทั้งหมดสามร้อยล้านปีที่แล้วไม่ว่าเราจะเป็นคนเป็นม้าเป็นลิงเป็นวานเป็นค้างคาวแมมมอลทุกอย่างสัตว์เลี้ยงด้วยน้ำนมเมื่อก่อนเป็นสัตว์เลื้อยคลาน จริงๆเราวิวัฒนาการมาจากสัตว์เลื้อยคลานแตกสายมาก่อนไดโนเสาร์ด้วยซ้ำเมื่อสามร้อยล้านปีที่แล้ว เราก็ต้องเป็นสัตว์กินเนื้อสัตว์มาก่อนทั้งนั้นแหละ นะครับ เสร็จแล้วบรรพบุรุษของพวกเราเองอีกพวกไพรเมตนะครับดูเป็นนางอายลิงลมพวกนี้เป็นเหมือนกับไพรเมตชั้นต่ำมาอีกเนี่ยพวกนี้ก็วิวัฒนาการมาทางด้านสัตว์กินสัตว์เช่นกันแต่เน้นกินแมลงเราเคยเป็นสัตว์กินแมลงกันมาก่อน ยังกินอยู่ไหมฮะ แมงห้ามแมงเบียนทั้งหลายแมงดานาทั้งหลายก็ยังกินกันอยู่นะครับ เสร็จแล้วบรรพบุรุษพวกเราเนี่ยที่เป็นกลุ่มของลิงและเอฟเริ่มวิวัฒนาการไปกินพืชเป็นเริ่มกินผลไม้ได้ นะครับและเจ้านี่ก็คือเป็นของเราค่อนข้างจะเพียวมากคือออสทราโลพิทิคัสถ้าจำชื่อได้คือป้าลูซี่นั่นเองรู้จักไหมฮะป้าลูซี่อยู่ที่อพปชที่ตึกลูกเต๋านะฮะ ก็กินทั้งพืชและสัตว์เหมือนกัน และผลการวิเคราะห์เมื่อก่อนก็เชื่อว่าเออน่าจะกินพืชเป็นหลักไม่ใช่ผลการวิเคราะห์สมัยใหม่ที่เอาเรื่องของรังสีที่ดูในกระดูกของซากฟอสซิลพวกนี้มาดูก็พบว่าจริงๆก็กินเนื้อสัตว์เป็นหลักและที่พวกเราฉลาดขึ้นมาได้ เพราะพวกเราเริ่มกินคนด้วยกันเอง นี่ยิ่งไปกันใหญ่ใช่ไหมฮะเขาบอกมนุษย์โบราณนี่คือว่าเริ่มต่อสู้กันแล้วก็เริ่มเอาไขกระดูกมากินเอาสมองมากินแล้วพวกเราก็มีไขมันมากขึ้นเราก็เลยฉลาดขึ้นฉันใครอยากฉลาดต้องกินเนื้อเยอะๆขัดเลยไหมฮะคนละเรื่องคนละราวกับกระแส vegetarian ตอนนี้ที่มันมาแรงมากแต่นั่นคือวิทยาศาสตร์นั่นคือ pure science ถ้าใครสนใจไปดูในวิกิพีเดียได้นะครับ